หวัดแม่ฮ่องสอนค่ะคุณผู้ชมที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองก็มีการจัดพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแห่รอบเมืองนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมกันสรงน้ำค่ะ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปกันทาราชพระกู้บ้านคู่เมืองแม่ฮ่องสอนแห่รอบเมืองในงานประเพณีสงกรานต์เพื่อให้ประชาชนชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนักท่องเที่ยวร่วมสรงน้ำพระค่ะ
สำหรับพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปแห่รอบเมืองครับจะมีขบวนแห่นางสงกรานต์ของชุมชนต่างๆร่วมขบวนด้วย จะเริ่มต้นนะฮะตั้งแต่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับไปตามถนนสายต่างๆและก็จะไปสิ้นสุดที่บริเวณสวนสาธารณะหนองจองคำนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประเพณีสงกรานต์ และนอกจากนี้ครับคุณผู้ชมยังมีการแข่งขันกีฬาไทยนะครับทั้งแข่งขันเรือพายมวยทะเลมวยไทยและการแข่งขันปีนเสาน้ำมันด้วยครับ ดูบรรยากาศแล้วก็ดูคึกคักนะฮะแล้วก็ทำให้นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวในแม่ฮ่องสอนก็รู้สึกแบบอู้
ค่ะ เนาะ โอ้นี่ไง
วัฒนธรรมประเพณีได้สรงน้ำพระนะฮะ
สนุกมากนะคะก็ต้องฉีดน้ำกันไปแบบนี้คลายร้อนกันหน่อย
นะฮะ ใช่
<laughs> นะคะก็ชุ่มฉ่ำกันไปแบบนี้นะคะ
นะฮะ